สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Practical Report โดยสยาม Intelligence Unit กับดิฉันปาริชาติโชคเกิดนะคะ สถานการณ์อาหรับสปริงที่มีการโค่นล้มผู้นำโลกอาหรับ นับตั้งแต่ปี 2011 นั้น ยังไม่จบนะคะ โดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศซีเรีย อาหรับสปริงเป็นเหตุการณ์ที่จุดกระแสติดมาตั้งแต่ตุนิเซีย อียิปต์ และลิเบียโค่นล้มผู้นำได้สำเร็จ เราจะมาดูโมเดลจาก 3 ประเทศนี้ เพื่อวิเคราะห์การลงจากอำนาจของผู้นำซีเรียกันค่ะ สำหรับประเทศตุนิเซียนั้น ชายหนุ่มที่ชื่อโมฮัมเหม็ด โบอัวซีซี หนุ่มขายผักที่ถูกกดขี่ข่มเหงจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ จนเขาต้องจุดไฟเผาตัวเอง เพื่อเป็นการประท้วง ประกอบกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมค่อนข้างแร้นแค้น มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก จากนั้นประชาชนรวมตัวกันเรียกร้องต่อต้าน จนในที่สุด ประธานาธิบดีเบนอาลี ที่ปกครองตุนิเซียมายาวนานถึง 23 ปี ก็ลงจากอำนาจและหลบหนีไปซาอุดิอาระเบีย ทำให้การประท้วงใช้เวลาไม่มากนัก เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนน้อย การเปลี่ยนผ่านของประเทศนำไปสู่การเลือกตั้ง และผู้นำจากพรรคอิสลามเอนนาดา ก็ขึ้นมาครองอำนาจแทน ขณะที่ในประเทศอียิปต์มีความซับซ้อนกว่านั้น แต่ก็ใช้เวลาไม่มากในการต่อต้านให้ประธานาธิบดีฮอสนี มูบารัก ลงจากอำนาจที่ปกครองมาอย่างยาวนานถึง 29 ปีได้ เครื่องมือสำคัญที่สามารถนัดหมายให้คนรวมตัวเพื่อประท้วงได้ คือ Facebook และ Twitter แม้จะมีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนอยู่บ้าง จนทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตกว่า 800 ราย บาดเจ็บอีกนับพันราย จนในที่สุดสหรัฐก็ประกาศช่วยปลดหนี้ให้แก่อียิปต์ที่มีมูลค่าราว 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และอีก 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเป็นการค้ำประกันเงินกู้ โดยมีเงื่อนไขสำคัญว่าให้มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างราบรื่น นำไปสู่การตัดสินใจลงจากอำนาจของมูบารัก และเปลี่ยนผ่านอำนาจให้คณะทหารขึ้นปกครองแทน แต่ก็มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น และตัวแทนจากกลุ่มภราดรภาพมุสลิม โมฮัมเหม็ด มอร์ซี ก็ได้เป็นประธานาธิบดี ด้านประเทศลิเบียนั้นมีความซับซ้อน ความรุนแรง และความร่วมมือร่วมใจจากชาติมหาอำนาจ ทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป ผ่านกองกำลังนาโต้ ปิดน่านน้ำน่านฟ้าเพื่อป้องกันการกราดยิงจากเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่รัฐในลิเบียที่อาจจะยิงตอบโต้ฝ่ายต่อต้านและอาจจะทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้นอกจากนี้ก็เพื่อป้องกันการส่งอาวุธจากชาติพันธมิตรของลิเบียให้กับฝ่ายสนับสนุนผู้นำลิเบียและจับตาไม่ให้ผู้นำลิเบียหนีไปได้รวมทั้งสนับสนุนฝ่ายต่อต้านลิเบียด้วยจนในที่สุดพลเอกพิเศษมูอัมมาร์ กัดดาฟีก็ถึงแก่ชีวิตหลังจากฝ่ายต่อต้านเฝ้าโจมตีจากแหล่งหลบภัยสิ้นสุดการปกครองตามระบอบของกัดดาฟีอย่างยาวนาน 42 ปี ฝ่ายต่อต้านได้รับการสนับสนุนจากประเทศต่างๆและสามารถก่อตั้งเป็นคณะมนตรีถ่ายโอนอำนาจแห่งชาติหรือ NTC เพื่อปกครองประเทศชั่วคราวแต่ในที่สุดก็มีการเลือกตั้งและนายมามูด จีบิลก็สามารถชนะการเลือกตั้งได้ ขณะที่ฝ่ายภราดรภาพมุสลิมก็แพ้การเลือกตั้งไป เราจะเห็นว่าทางลงจากอำนาจของผู้นำนั้นมีหลากหลายนะคะแต่ผู้นำซีเรียประธานาธิบดีอัลอาซาดจะเลือกลงแบบไหนนั้นตอนนี้คงเลือกลำบากแล้วเพราะผลจากการสำรวจของกลุ่มสิทธิมนุษยชนระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนมีจำนวนมากกว่า 20,000 รายมีผู้อพยพลี้ภัยกว่า 1,500,000 รายนะคะเป็นไปได้ว่าผู้นำซีเรียอาจจะลงจากอำนาจได้อย่างไม่สวยหรูนักถ้าไม่ถูกขังคุกตลอดชีวิตก็อาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นผู้นำลิเบียที่โดนโจมตีอย่างหนักจากฝ่ายต่อต้านนะคะ นี่ยังไม่นับรวมถึงผู้นำอิรักอย่างซัดดัมฮุสเซนหรืออดีตผู้นำอื่นๆที่มีจุดจบไม่ดีนักนะคะ ท่านคิดว่าการที่ประชาชนในประเทศถูกสังหารจำนวนมากขนาดนี้ผู้นำที่กำลังจะกลายเป็นอดีตผู้นำอย่างประธานาธิบดีอัลอาซาดจะลงจากอำนาจราบรื่นได้อย่างไร การตรวจสอบค้นหาความจริงเพื่อความยุติธรรมแก่ผู้สูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อจำเป็นต้องเกิดขึ้นอย่างจริงจังโดยไม่มีอำนาจรัฐหรือกลุ่มทุนเข้ามาแทรกแซงค่ะ SIU คิดว่าองค์การระหว่างประเทศทั้งสหประชาชาติและชาติมหาอำนาจอย่างคณะมนตรีความมั่นคงอาจจะต้องสำรวจและทบทวนบทบาทตัวเองในการไกล่เกลี่ยปัญหาและร่วมหาทางออกแก่ซีเรียโดยเร็วเพื่อไม่ให้สูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อของประชาชนไปมากกว่านี้นะคะ และทั้งหมดนี้คือรายการ Practical Report กับดิฉันปริชาติโชคเกิด สวัสดีค่ะ